กองบังคับการสืบสวนภาค 5 ร่วมกับโรงพยาบาลลานนา ตรวจคัดกรองหาเชื้อโควิด 19 ที่ห้องประชุมอาคารสโมสรคุ้มแก้วขวัญดาว ตำรวจภูธรภาค 5 อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ สืบเนื่องจากนโยบายของพลตำรวจโทประจวบ วงศ์สุข ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 ให้ข้าราชการตำรวจในสังกัดของกองบังคับการสืบสวนภาค 5 ทั้งหมดเข้ารับการตรวจโควิด 19 เพื่อป้องกันการแพร่ระบาด และยังเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับข้าราชการตำรวจผู้ปฏิบัติงาน และสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนอีกด้วย วลิศลา ทินนา นิว 108 มวลชนทีวี สำนักข่าวภูมิภาค และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน